สิบเจ็ดพฤษภาวิสาขะ ยามอุตสาใส่บาตรพระที่ยโส วัดหลวงปู่ประสานสุมโน งานบุญใหญ่ใจพองโตโก้กว่าใคร ผู้นำทางแสนเลิศประเสริฐนี้ พระมหาธีรนาถท่านจัดให้ หมู่พวกเราลูกศิษย์ติดตามไป สุขหัวใจอิ่มในบุญอุ่นในธรรม พิธียกยอดฉัตรพระเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีที่เลิศล้ำ เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ให้จดจำ เมฆลอยลำบดบังแดดที่แผดแรง พระอาทิตย์ทรงกลดนำมากร เป็นวงซ้อนรัศมีเจ็ดสีแสง พิธีเททองหล่อพระรู้แจ้ง พยามแลงจัดแจงจรลี สรงน้ำพระธาตุโพนทันวัดบ้านเกิด มหาธีระผู้ประเสริฐณแห่งนี้ มีขบวนแห่พระและดนตรี ชาวบ้านนี้หิ้วกระแป๋งกันทุกคนในกระแป๋งมีดอกไม้และน้ำอบ เพิ่งเคยพบได้มาเห็นเป็นฉงน อยากลงรถไปร้องรำกับทุกคน แต่จนใจ มันค่ำแล้วแจวกับเรือน เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกลับมาพบกับอาตมาพระมหาธีรนาถเบื้องเบื้องต้นวันนี้บทต้นมาในบท ที่ให้ชื่อว่านิราชเมืองยโสบายพระมหาธีรนาถอคธีโรแม่เอาล่ะญาติโยมทั้งหลายต่อจากเรื่องราวที่เราได้ฟังบทกลอนนะเพราะนะนิราชเมืองยโสแม่คนยโส แล้วก็บายพระมหาธีรนาถเรียบร้อยแล้วทีนี้เรื่องราวที่เล่าประจำกันในระยะนี้แหมพลาดไม่ได้เลยญาติโยมทั้งหลาย พลาดแล้วเป็นเสียดายเสียดายเสียดายจะตายเลยแหละเพราะว่าพลาดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เล่าเรื่องนรกเปรตผีอะไรแล้วล่ะตอนนี้ เรามาเล่าเรื่องราวที่ดีๆเรื่องสวรรค์นั่นเอง บอกแล้วนะว่าเรื่องราวสวรรค์เป็นยังไงยังไงบ้างเทวดาเขาอยู่กันยังไงกินกันยังไงนอนกันยังไง เล่ากันไปหมด เราทุกเรื่องทุกราวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังได้รู้เราไม่มีตาเห็นพระพุทธเจ้าท่านเห็นพระอรหันต์ท่านเห็นท่านก็นำมาเล่าให้เราฟังพวกหูดอกตาบอดจะได้รู้เรื่องราวซะบ้างว่าโลกนี้ไม่ได้มีโลกเดียวโลกมนุษย์นะยังมีเปรตมีผีมีอสุรกายมีสัตว์นรกและยังมีสัตว์สวรรค์อีกด้วยเอาล่ะวันนี้มาถึงขั้นสวรรค์ชั้นแรกที่จะเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งกันแล้วกันนะสวรรค์มีตั้งหลายชั้น มีตั้งหกชั้นเอาชั้นที่หนึ่งก่อน สวรรค์ชั้นที่หนึ่งชื่อว่าจาตุมหาราชิกาภูมิ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าจาตูมนั่นเอง สวรรค์ชั้นจาตูมนะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาภูมิหรือสวรรค์ชั้นจาตูมนี้ มีท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์ ทรงเป็นอธิบดีผู้ปกครอง มีพระนครใหญ่อยู่สี่พระนคร แต่ละนครมีกำแพงทองเหลืองอร่ามประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ บานประตูกำแพงนั้นแล้วไปด้วยแก้ว มีปราสาทรุ่งเรืองสวยงามอยู่เหนือประตูทุกๆประตู ภายในพระนครอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น มีปราสาทแก้วอันเป็นวิมานที่อยู่ของชาวฟ้าเทพยดาทั้งหลายมาปรากฏอยู่มากมาย พื้นแผ่นทองคำ มีสีเหลืองอร่ามรุ่งเรือง เลี่ยมพรรณราย เลี่ยมพรรณรายราบดังหน้ากลองและอ่อนนุ่มดังฟูกผ้า เมื่อฝูงเทพยดาเหยียบลงไปก็อ่อนยุบลง แล้วก็เต็มขึ้นมาดังเดิม ไม่ได้เห็นรอยเท้ารอยบาทของเทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเลย และก็ยังมีสระโบกขรณีมีน้ำใสยิ่งกว่าแก้ว ใสติ้งเลย เต็มไปด้วยปทุมชาติ ดอกบัวตรดาษนานาชนิด ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วอาณาบริเวณ ดังใครแซงเอาน้ำอบน้ำหอมไปพรมไว้ที่จริงไม่ใช่มันหอมเองตามธรรมชาติของมัน และก็มีดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันวิจิตรการ ต้นไม้สวรรค์ประเสริฐนักหนา ด้วยมีผลโอชารสอันยิ่ง มิ่งไม้ในสวรรค์มีดอกมีผลอันเป็นทิพย์ ให้ทวยเทพได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันร่วงโรยและหมดไปเลย เป็นที่โปรดปรานแก่เหล่าเทพยดาทั้งหลายเป็นยิ่งนักโอ้โห สวรรค์น่าอยู่จริงๆเนาะญาติโยมทั้งหลายถือว่า เรื่องราวของสวรรค์เพียงแต่เล่าไปหน่อยหนึ่งก็ถือว่าแหมน่าไปจริงๆสวรรค์ชั้นจาตูมหรือจาตุมหาราชิกาเป็นภพภูมิสวรรค์อันงดงามวิจิตรประณีต มีเทพปกครองอยู่สี่พระนคร มีเทพอยู่ปกครองอยู่สี่ท่าน แล้วก็สี่พระนครมีอยู่สี่เมืองนะแล้วก็มีสี่ทิศนี่เอง และเทพปกครองอยู่สี่ท่าน มาดูเทพท่านที่หนึ่ง ตนที่หนึ่งก็คือ ท้าว ทัตตรสมหาราชนะท้าวทัตตรสนะทะตะ ทอทงตอเต่ารอเรือทอท่านฐานนี่แหละ ทัตตรสมหาราช ทิศนี้ท้าวทัตตรสมหาราชเป็นผู้ปกครองนะตั้งอยู่ทิศบูรพา มีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าวทัตตรสมหาราชเป็นจอมเทพผู้ปกครอง ท้าวเธอเป็นมหาราชมีบุญญานุภาพมาก มีรัศมีมาก เทวาอุบัติเกิดเป็นบุตรของพระองค์มีมากมาย ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมี มียศเป็นอันมาก ท้าวทัตตรสมหาราช ยังทรงเป็นอธิบดีปกครองหมู่คนทันอีกด้วย คนทันเป็นเทวาพวกหนึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ มีความถนัดในการดนตรีศิลปะระบำรบระบำและก็รำฟ้อน และก็ชำนาญในเพลงขับเป็นยิ่งนัก มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในหมู่เทวดาทั้งหลายเช่น คนทันเทพบุตรผู้หนึ่งนามว่าสุธรรมา ชำนาญในการตี กลองประจำตัวอันมีชื่อว่าสุรันทะ คนทันเทพบุตรอีกผู้หนึ่งมีนามว่า พิมพสุรกะ ชำนาญในการตีกลองหน้าเดียว เมื่อเขาทั้งสองตีกลองด้วยเพลงคนทัน ย่อมปรากฏว่า มีความไพเราะสนอโสดแก่เหล่าเทพยดานักหนา ไม่ว่าจะมีเทวสันนิบาตการประชุมของเทพ การประชุมเพื่อความสนุกสนานเบิกบานของเหล่าเทพเทวาทั้งหลายในที่ใด ย่อมมีฝูงคนทันทั้งหลายไปร่วมด้วย โดยทำหน้าที่เป็นผู้ขับกล่อม และก็จับระบำรำฟ้อนให้ปวงเทพได้รับความสุขสำราญชื่นบานในการดนตรี บางทีก็มีเทพนารีเข้าร่วมด้วย เป็นการเพิ่มพูนความสนุกสนานให้เกิดขึ้นแก่เหล่าเทวดามากยิ่งขึ้น แม้องค์อมรินทร์ ท้าวสักกะเทวราชซึ่งเป็นจอมเทพในสวรรค์ชั้นไตรตรึง ก็ยังมีพระทัยโปรดปรานตรัสสั่งให้หมู่คนทันผู้มีความสามารถชำนาญในการ เหล่านั้นไปร่วมงานในเทวสันนิบาตเช่นนี้เสมอโอ้โหเรียกว่าอยู่ชั้นจาตูมคนทันอยู่ชั้นจาตูม อ่าเรียกว่าจอมเทพนะท้าวอมรินทร์ก็คือท้าวสักกะอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ยัง ก็ยังชอบในการขับร้องของคนทันที่อยู่ในชั้นจาตูมนี่เอง นี่คือ ท้าวทัตตรสมหาราชเรียกว่าคุมอยู่ด้านทิศบุรพา ทีนี้อันที่สองนะอันที่สองก็คือปัญจสิขะคนทันโอ้โหปัญจสิขะคนทันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูปัญจสิขะคนทันนะ ปัญจสิขะคนทันก็คืออ่า คนทันที่มีชื่อเสียงที่สุดนะอยู่ในปกครองของท้าวทัตตมทัตตรสมหาราช คือทิศบุรพาในท้าวทัตตรสมหาราชนะ แล้วก็ มีลูกน้องคือพวกคนทัน และก็ปัญจสิขะคนทันหรือปัญจสิขรคนทันนี่ก็เป็นลูกน้องของท้าวทัตตรสมหาราชอยู่ในชั้นนี่แหละทิศบุรพานี่แหละ ปัญจสิขรคนทัน คนทันที่มีชื่อเสียงที่สุดนะ เมื่ออยู่ในโลกมนุษย์ ได้ทำบุญไว้มาก ครั้นมาเกิดเป็นคนทันในสวรรค์ชั้นนี้ จึงมีรูปกายงดงามเป็นเทพบุตรสุดโสภา โอ้โหสุดโสภานี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่าไม่รู้ เป็นที่เสน่หารักใคร่ ถูกเนื้อพึงใจของเหล่าเทพทั้งหลาย เขาชอบไว้ผมยาวและเกล้าเป็นห้าเกล้าเสมอโอ้โห ไว้ผมลาวยาวเลยนะแม่ เทพนารีเห็นและกรี๊ดสนั่นกันทีเดียว จึงมีนามว่าปัญจสิขรนะไว้ผมไว้ผมเกล้านะปัญจนะห้าสิขรนะเก้าผมนะ มีฝีมือในการดีดพิณเป็นที่ยอดเยี่ยม เทพบุตรลาวนะนี่ดีดพิณเนี่ย <laughs> ต้องไปจากลาวสูงร้อยแปดสิบแน่นอนเลยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ ก็ถือว่ามีฝีมือในการดีดพิณนะ และเป็นที่โปรดปรานยิ่งของท้าว ท้าวโสกีมากมายนักท่านปัญจสิกขาเทพบุตรหรือเรียกว่าปัญจสิขรนะปัญจสิขร เทพบุตรนี้ถือว่าเก่งในการดีดพิณญาติโยมทั้งหลายและมีเรื่องราวเล่าว่า ฝีมือในการดีดพิณนี้ฉกาจฉกรรจขนาดไหน มีเรื่องเล่าถึงปัญจสิขรหรือปัญจสิขระเทพบุตรก็คือ ในครั้งที่พระพุทธเจ้า ทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันออกพรรษาหลังจากทรงจำพรรษาที่สวรรค์เพื่อทรงแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาแล้ว โดยพระอินทร์ได้เนรมิตบันไดสำหรับพุทธองค์เป็นบันไดแก้วมณีอยู่ตรงกลางด้านซ้ายเป็นบันไดเงิน สำหรับท้าวเทพมหาพรหมผู้ถือฉัตรกั้นถวายพระพุทธองค์ ด้านขวาเป็นบันไดทองสำหรับหมู่เท้าสำหรับหมู่เทพที่ตามเสด็จ ผู้อุ้มบาตรนำเสด็จก็คือพระอินทร์ผู้บรรเลงพิณคือปัญจสิขระคนทันหรือปัญจสิขรเทพบุตรนี่เอง เบื้องขวาคือมาตลีนะมาตลีเทพบุตรผู้ถือพานดอกไม้ที่โปรยปลายนำทางเสด็จพุทธดำเนิน หัวบันไดพาดที่เขาสิเนรุ เชิงบันไดทอดลงยังประตูเมืองสังกัสสนคร พระบาทแรกที่ทรงเหยียบพื้นโลก จึงเป็นสถานที่ระลึกเรียกว่าอาจลเจดีย์ ซึ่งมีรอยพระบาท พุทธบาทปรากฏอยู่ ชาวพุทธนิยมทำบุญตักบาตรเทโวหรือเทโวโรหณะ คือตักบาตรนี่เองเนื่องในวันคล้ายวันที่พระองค์เสด็จลงมาจากเทวโลกนั่นเองญาติโยมทั้งหลาย ทีนี้ขณะที่พระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ประทับอยู่ที่บันไดแก้ว ทรงทอดพระเนตรดูเบื้องบน ทั้งสามทั้งโลกทั้งสามทั้งสามโลก คือตั้งแต่มนุษย์ก็สว่างโล่งไปถึงเทวโลก เมื่อทรงเหลียวไปรอบทิศรอบด้านสากลจักรวาลก็โล่งถึงกันหมดและก็เมื่อทอดพระเนตรลงเบื้องล่างความสว่างก็เปิดโล่งลงไปถึงนรกทุกขุม เทวโลกตั้งแต่พรหมลงมาถึงสวรรค์ทุกชั้นมนุษย์โลกคือโลกมนุษย์ ยมโลกคือนรกทุกขุมจนถึงอเวจีมหานรก วันที่ทรงเปิดโลกทั้งสามให้สามโลก มองเห็นกันและกันนะมนุษย์เห็นเทวดาเทวดาเห็นมนุษย์ มนุษย์และเทวดา ก็เห็นสัตว์นรกสัตว์นรกก็เห็นเทวดาและมนุษย์แล้วก็ต่างก็เหลียวดูพระพุทธเจ้าผู้เสด็จลงจากสวรรค์ ด้วยพระเกียรติยศอันยิ่งใหญ่สุดโอฬารและพระองค์ทรงแสดงธรรมมีคนมาฟังมากที่สุด ทำให้มองเห็นบุญบาปผลบุญผลบาปคุณและโทษ ผลบาปคือความทุกข์ในแดนนรกผลบุญคือความสุขในแดนสวรรค์ ความมีศีลธรรม ทำให้คนต่างจากสัตว์เดรัจฉาน กำหนดนะที่สุดมดดำมดแดงก็ได้เห็นพระพุทธองค์ ผู้ผู้มีพระคุณอย่างสูงสุด และคนทั้งสามโลกได้เห็นพระพุทธองค์แล้ว ที่จะไม่อยากเป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเลยแม้สักคนเดียว และก็ขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็มีปัญจสิขระคนทันนี่แหละ เป็นผู้บรรเลงพิณอย่างยอดเยี่ยมทีเดียวเพราะทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย อันนี้คืออ่าสวรรค์ชั้นจาตูมนะด้านทิศบุรพาก็มีท้าวทัตตรสมหาราชแล้วก็มีลูกน้องเป็นคนทันที่เก่งในการขับร้องทั้งตีกลองทั้งดีดพิณทั้งทั้ง ระบำรำฟ้อนเก่งที่สุดก็คือ ด้านทิศบุรพาที่มีท้าวทัตตรสมหาทัตตรสมหาราชเป็นผู้ปกครองอยู่นะนี่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้านทิศบุรพา ทีนี้มาดูมาดูด้านด้านที่สองท่านที่สองที่ปกครองอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตูมหรือจาตุมหาราชิกา ท่านที่สองก็คือท้าววิรุณหกมหาราชนะวิรุณหกะมหาราชหรืออ่านง่ายๆก็คือท้าววิรุณหกมหาราช ท้าววิรุณหกมหาราชนี่อยู่ด้านทิศทักษิณ ทิศทักษิณก็คือทิศใต้นะบางคนอาจจะงงเอ๊ะทิศทักษิณคือทิศอะไร ทิศทักษิณก็คือทิศใต้นะ มีเทวาผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าววิรุณหกมหาราชเป็นจอมเทพ ผู้ปกครองซึ่งมีบุญญานุภาพมากพระองค์ยังทรงเป็นอธิบดีของพวกกุมพันอีกด้วย กุมพันนี้ก็เป็นยักษ์พวกหนึ่งซึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาดพิกล คือมีท้องใหญ่ นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์พิเศษที่สังเกตได้ง่ายก็คือ มีอัณฑะเหมือนหม้อโอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวกับเทพบุตรสุดโสภานะสูงร้อยแปดสิบไม่เกี่ยวเลยกับมีอัณฑะอัณฑะเหมือนหม้อก็คือมีไข่หำเท่าหม้อนั่นเองพูดชัดๆอย่างนี้คงเข้าใจกันเนาะ พวกกุมพันมีความจงรักภักดี เทิดทูนบูชาเคารพเกรงกลัวต่อท่านท้าววิรุณหก ผู้เป็นเจ้านายของตนยิ่งนักโอ้โหท้าววิรุณหกนี่ มีลูกน้องเป็นกุมพันเป็นยักษ์ท้องใหญ่ท้องโตและมีอัณฑะเหมือนหม้อของดำปื้ดปือทีเดียวนะแล้วก็ใหญ่เท่าหม้อด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยอัณฑะของยักษ์ <laughs> ขนาดอัณฑะยังขนาดนี้ตัวมันจะขนาดไหนเนี่ย อันนี้คือสองท้าววิรุณหกนะปกครองอยู่ด้านทิศใต้ ทีนี้สามท้าววิรูปักษ์มหาราช ท้าววิรูปักษ์มหาราชนี้ปรากฏอยู่ในท่านทิศตะวันตกของสวรรค์ มีเทวาผู้ มีเทวาผู้ยิ่งใหญ่พระนามว่า ท้าววิรูปักษ์มหาราชนี่ปกครองอยู่ ในทิศตะวันตกของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ทรงมีบุญญานุภาพมากเป็นจอมเทพปกครองด้านปัจฉิมทิศนะปัจฉิมก็คือทิศตะวันตก นะปัจฉิมนี่จำไว้ว่าทิศตะวันตก ทรงเป็นอธิบดีของพวกนาคาอีกด้วยพวกนาคทั้งหลายนะเป็นลูกน้องของท้าววิรูปักษ์นี่แหละ เวลาเราสวดมนต์เราจะสวดว่าวิรูปักเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมก็คือท้าววิรูปักษ์นี่แหละพวกที่ ไปในทางท้อง ก็คล้ายๆพวกงูคือพวกพญานาคนั่นเอง และพวกนาคนี้มีฤทธิ์มาก พิษแห่งนาคทั้งหลายมีฤทธิ์กล้าอาจตัดเอาผิวหนังแห่งบุคคลให้ถึงแก่ความตายในพริบตาเหมือนกับคมดาบเรียกว่าเพียงแต่นะ พิษพิษของนาคเนี้ยอ่าเรียกว่าถูกมนุษย์นิดเดียวเนี่ยเหมือนกับเอามีดตัดมนุษย์ทั้งคนให้ตายได้เลยคือมีพิษกล้ามากทีเดียว และก็เหล่านาคย่อมรู้จักเนรมิตตนได้เมื่อจะเที่ยวไปในที่ต่างๆบางคราวย่อมเนรมิตตนเป็นงูที่เป็นพญานาคนั่นแหละก็เรียกว่าเนรมิตมาจาก ท้าววิรูปักษ์มหาราชมีลูกน้องเป็นพวกนาคมาก เนรมิตตนชอบเนรมิตเป็นเป็นงูยาวๆก็คือพญานาคนั่นเอง บางคราวก็นิมิตตนเป็นเทพเทวาบางคราวก็เนรมิตเพศเป็นกระแตก็ได้ เป็นกระแตเที่ยวไปในราวไพรโดยสุขสำราญกระแตกระรอกที่วัดป่าภูผาสูงนี้ไม่แน่นะท้าววิรูปักษ์ลูกน้องท้าววิรูปักษ์อาจจะเนรมิตมาวิ่งที่วัดป่าภูผาสูงก็ได้ แล้วก็เนรมิตร่างกายไปต่างๆไม่รู้เบื่อหน่ายทุกการทุกเวลาสนุกสนานในการเนรมิตตัวของท่านเอง คือถือมีความเก่งในด้านนี้ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ท้าววิรูปักษ์ก็คือ ด้านทิศปัจฉิมปกครองอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตูมด้านทิศปัจฉิม ทีนี้มาดูเรื่องราวที่ได้เล่ามาว่า ในสมัยในสมัยพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บางคนในโลกนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นนาคเป็นพญานาค พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นที่เคารพรักอันสูงสุดของทุกรูปทุกนามได้ทรงอธิบายเอาไว้ว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เขาได้ฟังมาว่าพวกพญานาคมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากเขาจึงชอบใจแล้วก็ทำความดีทางไตรทวารก็คือด้วยกายวาจาและใจ แล้วก็มีความปรารถนาว่า โอ๋หนอเมื่อเราตายแล้วขอให้เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคดังนี้ครั้นเขาตายแล้วย่อมเข้าถึงความเป็นสหายคือไปเกิดเป็นพวกพญานาคข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วจึงได้ไปเกิดเป็นนาคสามารถเนรมิตตนเป็นเทวดาก็ได้เป็นกระแตก็ได้เป็นงูก็ได้เป็นพญานาคตัวยาวๆใหญ่ๆตามริมแม่น้ำโขงก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือท้าววิรูปักษ์มหาราชอยู่ด้านทิศปัจฉิมทิศตะวันตกนั่นเอง ทีนี้ท่านสุดท้ายที่ปกครองอยู่ด้าน ทิศอุดรในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชนะแหมมี มีผู้ยิ่งใหญ่สี่ท่านกันแล้วกันอยู่ด้านสิทธิ์แต่ละทิศนะ และก็ท่านเวสเวสสุวรรณมหาราชนี้ อยู่ด้านทิศอุดร ทิศอุดร ทิศเหนือของสวรรค์นั่นเองนะทิศอุดรก็คือทิศเหนือของสวรรค์นะ มีเทวาผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าวเวสสุวรรณ เป็นจอมเทพปกครองเป็นมหาราช มีปุญญานุภาพมาก ยังมีพระนามปรากฏอีกพระนามหนึ่งว่ากุเวน เรียกว่าท้าวกุเวนก็ได้ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณและท้าวกุเวนเป็นเทพองค์เดียวกัน นอกจากพระองค์จะปกครองทวยเทพในทิศดังกล่าวแล้ว ยังทรงเป็นอธิบดีปกครองพวกยักษ์อีกด้วยโอ้โหปกครองพวกยักษ์นะ แล้วก็ ยักษ์ทุกๆตนนะก็ถือว่าท้าวเวสสุวรรณปกครอง ถือว่ายักษ์ทั้งหลายทั้งแหล่ที่อยู่ในเทพ เป็นเทวดาที่เป็นพวกยักษ์ก็อยู่เป็นลูกน้องของเทพเวสสุวรรณนี่เองฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณจึงมีอำนาจมากเพราะว่าปกครองพวกยักษ์พวกยักษ์นี่จะมีฤทธิ์มีเดชเยอะทีเดียวแล้วก็พวกยักษ์นี้จะมีอำนาจมาก สามารถทำร้ายทำลายคนอื่นได้ได้ง่ายๆแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การปกครองของท้าวเวสเวสสุวรรณมหาราชนี่เองฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายแม้วันนี้ ได้พูดถึงเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกา มีผู้ปกครองอยู่สี่ทิศนะหนึ่งท้าว ทัตตรส สองท้าววิรุณหก สามท้าววิรูปักษ์และก็สี่ท้าวเวสสุวรรณ แต่ละท่านก็มีหน้าที่ปกครองตามทิศของตนของตน และทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือสวรรค์ชั้น ชั้นจาตุมหาราชิกาหรือชั้นจาตูมนะเป็นสวรรค์ที่น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวญาติโยมทั้งหลายก็เพราะว่า มีพระนครใหญ่อยู่สี่พระนครแล้วก็มีพลปกครองอยู่สี่ท่านนั่นเอง แล้วก็ประดับประดากำแพงเรืองอารามด้วยแก้วเจ็ดประการบานประตูกำแพงเต็มไปด้วยแก้ว แล้วก็มีปราสาทรุ่งเรืองสวยงามเหนือประตูทุกๆประตูนะ แล้วก็ภายในพระนครก็กว้างใหญ่ไพศาล มีปราสาทแก้วอันเป็นวิมานที่อยู่ของเทวดาทั้งหลายด้วย แล้วก็แผ่นพื้นนี่ก็เป็นทองคำเหลืองอาราม แล้วก็เลื่อมพรรณราย ราบดังหน้ากลองและอ่อนนุ่มดังฟูกผ้าอันนี้ถือว่านอกจากนั้นยังมีดอกประทุมชาตินะ ดาดานานาชนิดส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณและดอกไม้นานาพันธุ์และสีสันวิจิตรตระการตา ต้นไม้สวรรค์ประเสริฐนะมีแล้วก็มีผลไม้ที่มีโอชารสยิ่งนัก และก็มิ่งไม้ในสวรรค์มีดอกผลอันเป็นทิพย์ให้ทวยเทพได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าเหี่ยวแห้งเลย ไม่มีวันร่วงโรยและก็หมดไปเลยเป็นที่โปรดปรานของเทวดาทั้งหลายในชั้นจตุมหาราชิกายิ่งนักโอ้โหญาติโยมทั้งหลายถือว่างามวิจิตรพิสดารทีเดียวสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เทพนี้เป็นเทพบุตรสุดโสภาจริงๆในชั้นนี้และก็ยังมีเทพที่ เก่งหลายด้านทั้งเป็นคนธรรพ์ ท่านเรียกว่าด้านทิศบุรพามีท้าวทัตตรสมหาราชนี้และก็มีลูกน้องเป็นคนธรรพ์ได้เก่งระบำขับร้อง แล้วก็จะมีปัญจสิขรปัญจสิขระคนธรรพ์นี้เก่งในการดิดพิณอีกด้วยถือว่าสวรรค์ชั้นนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันเอาละทำคุณงามความดีมากๆจะได้ไปเที่ยวชมสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีระคติโรหมดเวลาแล้วจึงขอเจริญพรลาญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร
ดอกไม้เอ่ยช่างงดงามตามธรรมชาติ บรรจงว่าแต่งแต้มไว้ในใต้ลา คือของขวัญมวลมนุษย์สุดพันนา เสน่หา น่ารักประจักษ์จิต หากดอกหัวใจบานยิ่งมีค่า หอมยิ่งกว่า บุพภาจากคนไหน หอมระเบือคนนับถือยืดยาวไกล วิเศษกว่าพกาใด ในแดนดิน ดอกไม้นี้ปลูกขึ้นในใจของเรา หอมคำเช้า อบอวนทวนลมกรุ่น คือความดีเติมให้กันมันการุณ รสสุคนหวานละมุนอิ่มอุ่นเคียงดอกใจงามให้คุณค่ามานานนัก ให้ความรักทุกหัวใจ ที่ใฝ่ฝัน มอบรอยยิ้มพิมพ์ใจให้แก่กัน เป็นรางวัลที่รังสรรค์จากหัวใจ ดอกไม้นี้ใช่จะมีแต่ความสวย หากร่ำรวยประโยชน์ค้านไม่สิ้น คือความรักเอื้ออาทรที่หลังริน ช่วยขจาน มนทินผ่องอำไพ ดอกไม้นี้ปลูกขึ้นในใจของเรา หอมคำเช้า อบอวนทวนลมกรุ่น คือความดีเติมให้กันมันการุณ รสสุคนหวานละมุนอิ่มอุ่นเคียงดอกใจงามให้คุณค่ามานานนัก ให้ความรักทุกหัวใจ ที่ใฝ่ฝัน มอบรอยยิ้มพิมพ์ใจให้แก่กัน เป็นรางวัลที่รังสรรค์จากหัวใจ โอ้